อัดวิดีโอเสร็จแล้วแต่มีเสียงรบกวนใช่ไหมคะ คลิปนี้อิงมีวิธีแก้มาฝากค่ะ ซึ่งสามารถทำได้ด้วยโทรศัพท์มือถือ iPad ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อิงค่ะตัดคลิปค่ะ วิดีโอจะดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลักๆ สอง ส่วนก็คือภาพแล้วก็เสียง แล้วปัญหาที่เจอเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือวิดีโอเนี่ยมีเสียงรบกวนหรือว่ามี noise นะคะ ซึ่งเอาจริงๆนะก็คงไม่ค่อยโอเคสำหรับคนที่ฟังเท่าไหร่เนาะ ถ้าเกิดว่ามี noise เยอะๆนะคะ แต่ข่าวดีนะคะก็คือเรามีตัวช่วยค่ะ ก็คือแอปตัวนี้เลย Audio Noise Reducer นะคะ ก็มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะสำหรับใครที่ตัดต่อโดยใช้ iPad ดาวน์โหลดตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ฟรี อืม เข้ามาแล้วหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราลองมาฟังเสียงต้นฉบับที่ยังไม่ได้ตัดเสียงรบกวนก่อนนะคะ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
อ่ะทีนี้นะคะเรามาลองฟังเสียงที่ทำการตัดแล้ว
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
อันนี้เป็นตัวอย่างในแอปนะคะ ทีนี้เนี่ยเนี่ยวิธีการที่เราจะเอาไฟล์ของเราเข้ามานะคะ ก็คือเรากด import ไฟล์ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเครื่องหมายบวกเนาะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราอัดวิดีโอเราก็กดที่วิดีโอเลย แล้วก็ import เข้ามาเลยค่ะ เสียงปกติจะเป็นแบบนี้นะ นี่คือทำการตัดเสียงออกแล้วนะคะ ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียว แต่จากที่ลองใช้มานะคะ แอปตัวนี้เนี่ยไม่สามารถตัดเสียงรบกวนได้ทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เสียงฝนตกหนักเนาะ พายุเข้าหรือว่าเสียงเครื่องบินอะไรเงี้ยค่ะ แอปตัวนี้เนี่ยก็จะทำการตัดเสียงที่เราพูดไปด้วย เสียงเราก็จะขาดขาดหายหาย แต่ถ้าเป็นเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่น เสียงหายใจ เสียงพัดลม เสียงแอร์ เสียงคนรอบๆนะคะ แอปตัวนี้ดีมากค่ะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ